สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกชอบหลังชั่งในมวยไทย7สีนะครับคือชกกันในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันจริงเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบธรณีสิงห์คลอง4พิกัด100 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานทั้งคู่ก็มา100 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก็บตกจะดูสูงกว่า100กว่านิดหน่อยนะครับ เรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับช่วงเช้าเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยนะครับก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยนะครับในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้านี้เรทของศึกมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับฟอร์มจะสดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าเก็บตกจะดูเวทใหญ่และเวทเต็มกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงคือเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูนพิกัด123 ปอนด์นะครับเมื่อวานทางนั้นฝ่ายแดงเด็ดดวงมา 123.9 ลด .9 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามารถมา 122.9 ขาด .1 ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปัดหัวตัวเท่าเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับลุ้นไปปลายนะครับต้นนี้ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด็ดดวงเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นอันตราย2ไฟล่าสุดนี้ชนะนอกคู่ต่อสู้มาตลอดเลยนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าความหลากหลายอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโดยเฉพาะเข้าในน่าจะทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิลุ้นไปปลายครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือพงศิริสจชิด8ริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสินธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพิกัด127 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงพงศิริมา 127.8 ลด .8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสินธรรมมา 127 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับเลนยังไม่เปิดคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพงศิริสจ สจวิชิต8ริ้วอาจจะดูสั้นกว่านะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องบรรยากาศเจ้าบ้านเจ้าถิ่นและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพงศิริสจวิชิต8ริ้วมาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเลทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับอาวุธดูหลากหลายเวทดูเต็มกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเก็บตกสทเชษบ้านเข้าคู่ที่2ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิลุ้นไปปลายครับ คู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพงศิริสจวิชิต8ริ้วนะครับสั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับและดูว่าคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพงศิริสจวิชิต8ริ้วนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวนะครับของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับเริ่มที่คู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินพิกัด113ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงบิ๊กบอสมา 113.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรนิพนธ์มา113ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะครับฝ่ายแดงบิ๊กบอสนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระนองนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ระนองมวยไทยนะครับมีทางด้านสอทอเหี่ยวบางแสนภาสกรหอมหวนนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเข่าในเหนียวเปิดเกมนะครับต่อยหมัดขวาคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สรุปแพ้1ไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนพิรพัฒน์สพงษ์อมรที่เวทีราชดำเนินนะครับชก114ปอนด์เมื่อวันที่22มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิพนธ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินนะครับที่บุรีรัมย์นะครับมีเจ๊แป้งอลิสามงคลอินเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวางเหมือนกันนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับ3ฟอร์มสุดนี่ก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟต์2ไฟต์ล่าสุดที่ชนะนี่เป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับแสนเอกมสราชภูมิที่ทีราชดำเนินชก110ปอนด์นะครับเมื่อวันที่15มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา19นะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับเป็นต่อ19 คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับและฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นผมดูว่าอาวุธของทางด้านฝ่ายแดงนะครับบิ๊กบอสดูจะหลากหลายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณครับมาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์เพชร บอรุ่งโรจน์นะครับพิกัด112 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์มา112 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์เพชรมา 112.2 ลด.2 ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันปาดหัวตัวเท่านะครับฝ่ายแดงพยัคฆ์นี่เป็นในโชคจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับบีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีเสียศักดิ์ศักดาชุมเกตให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกรุนแรงฟอร์มสดนะครับแต่ว่าเหลือเวทีไปนานอยู่พอสมควรนะครับ3ฟอร์มสดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับพลอยขาว JP Power ที่วิถีช่อง7ชก109 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่15 กันยายนปี67ปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับไฟนี้ก็ถือว่าเรือเวทีไปประมาณ9เดือนนะครับแต่ว่าขึ้นรายการชกกับทางด้านเพชรเมืองกันเมื่อเดือนที่ผ่านมา1ครั้งนะครับแต่ว่าป่วยเป็นงูสวัสด์จึงถอนไปนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์เพชรเป็นไอโชคจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ววังพรมนะครับมีทางด้านสทวุฒิชัยวังพรมนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มสดนะครับชนะ1แล้วก็สรุปแพ้2ไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่เวทีราชดำเนินนะครับชก115 ปอนด์เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทนะครับเปิดมาหมายแรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเป็นต่อในราคา5-3นะครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับฝ่ายแดงก็เป็นเจ้าของศึกนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องสภาพร่างกายเพราะว่าเรือเวทีไปประมาณ9เดือนนะครับแต่จะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยด้วยนะครับแต่เวทพิกัดนี่ทางด้านฝ่ายเงินดูจะหนักกว่านะครับแต่วันนี้มองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบกระดูกดีกว่าฟอร์มสดแต่อาจจะเสียเปรียบเวทปะทะนะครับแต่เชื่อไปที่กระดูกมวยและหน้าเสือครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเลดหลังชั่งเป็นต่อ 5-3 ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัด121 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกาะเต่ามา123ลด2ปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดของรายการในวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลมา121 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เกาะเต่านี้เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีคุณสมนึกต้นส่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลมีเสียโตโต้กระเป๋าลิงกี้ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้1ไม่มีการตัดสิน1แล้วก็ชนะ1ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะนอกยกที่3ที่เดชช้างนครศรีที่สุราษฎร์ธานีนะครับศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ชก121 ปอนด์เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลเป็นโชคจากจังหวัดลำพูนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นผู้จัดการมีเซนเอกปัตตานีให้การสนับสนุนนะครับวันนี้ก็น่าจะมีเซนเอกปัตตานีขึ้นถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องบูเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันกระไรกระส่วนหัวใจเกินร้อยนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะ2แล้วก็แพ้1ไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่3นะครับเพชรสันสุขชดบางแสนที่เวทีราชดำเนินชก121ปอนด์นะครับเมื่อวันที่25พฤษภาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่บ้านของทางด้านฝ่ายแดงเกาะเต่านะครับวันนั้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลนะครับได้นับ8ในยกที่2แล้วก็ประคองเกมเอาชนะมาได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีช่อง7สีเวทีเป็นกลางหน้าเสือบรรยากาศก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้เรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่คนเคยแพ้มานะครับที่ฝ่ายแดงเกาะเต่าเป็นต่อในราคา5-4คู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหน้าเสือบรรยากาศนี่ถือว่าใกล้เคียงกันครับแต่ผมดูว่าความหลากหลายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้เป็นประเภทบูเปิดเกมแต่ว่าช่วงหลังๆนี่โดนของหนักๆไม่ค่อยได้นะครับผมดูว่าความหลากหลายอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มและสถิติก็ดูดีกว่าเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งนะครับเลทหลังช่างนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเกาะเต่าเป็นต่อ 5-4 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือราชเดช TN มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโปเยวอสันใต้พิกัด122ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงราชเดชมา123ลด1ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินโปเยนะครับมา 122.2 ลด.2 ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดชจะดูเหลื่อมๆครับ ฝ่ายแดงราชเดชนี่เป็นนายชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ1ไม่มีการตัดสิน1และก็แพ้1ไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนปีใหม่เอราวัณที่สุราษฎร์ธานีนะครับศึกรวมใจชาวสุราษฎร์นะครับชก123ปอนด์เมื่อวันที่29 เมษายนที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโปเยเป็นนายชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอสันใต้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีเสี่ยแอดสันป่าตองให้การสนับสนุนนะครับวันนี้เสี่ยแอดน่าจะขึ้นถอดมงคลและกำกับหน้าเสือเองที่มุมด้วยนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีช่อง7ชก122ปอนด์นะครับวันนั้นได้นับ8ในยกที่5ด้วยนะครับแล้วก็ชนะไปแบบเด็ดขาดเลยนะครับเมื่อวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับ เรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดคู่ขี้สูสีเลยนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงนะครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับวันนี้ก็ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยผมดูว่าต้นๆนะครับฝีมือมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่านะครับเชื่อว่าต้นๆทางด้านฝ่ายแดงน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเห็นตัวก่อนนะครับมีราคาแต่งตัวได้ง่ายนะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้แต่งตัวด้วยเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้เป็นประเภทครบเครื่องเข้าในก็มีนะครับแต่ว่าเชื่อว่าต้นๆทางด้านฝ่ายแดงน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเห็นตัวก่อนมีราคาแต่งตัวได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยเลดหลังช่างนี้เสมอฝ่ายแดงราชเดชนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงบิ๊กบอสนะครับสิทธิ์เอราวันคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวันนะครับผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวันครับ คู่ที่2นะครับเรทเปิด 5-3 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับดูว่าเจ้าบ้านเจ้าถิ่นหน้าเสือดูดีกว่านะครับกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกเรทเปิด 5-4 ที่ฝ่ายแดงเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเคยชนะมาแล้ว1ครั้งสถิติดูดีกว่านะครับแล้วก็ดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการเลทเปิดเสมอฝ่ายแดงราชเดชทีเอ็นมวยไทยคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยผมดูอาวุธรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าออกนำไปก่อนนะครับเห็นตัวก่อนนะครับเข้าก่อนมีราคาแต่งตัวง่ายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบ1ตัวนะครับของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ